สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม น้องไม้แก้วเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าครับเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผู้เฒ่าหัวงอกตามมาฮอดบ้านครับ น้องไม้แก้วนี่เพิ่นออกไปหน้าครับออกไปทงไฮ่ทงหน้ากับตาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปหว่านข้าวครับ เอฟ ซี เพราะว่านาให้นาหน้าเฮ็ดเวียกแหละครับหว่านข้าวแล้วฝนก็ตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ออกไปหน้า ตกแรงมากครับมานอนฝันครับฝันเห็นผู้เฒ่าหัวงอกครับร่างใหญ่สูงดำครับ ขึ้นท้ายรถกระบะมาบอกเลขน้องไม้แก้วสามตัวครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะตอนนี้ก็นั่งอยู่นี่แหล้วครับสวัสดีครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
ป๊าดโถคุณคุณคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ้าวเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าหนูไปนาค่ะ หนูกับตาไปนาค่ะ หนูจะไปหว่านข้าวนี่ล่ะค่ะ
อืม
แล้ว พอตอนหนูกลับ หนูก็เห็น ผู้คนเฒ่าเป็น ผู้ชายค่ะขึ้นรถมานำค่ะ แล้วเพิ่นตามไปถึงบ้านเลยค่ะ
ครับ ไปหว่านข้าวนี่ไปอีหลีเนาะครับเนาะ
ไปอีหลีค่ะ
ครับ
แล้วตกแลงมาหนูก็ฝันค่ะ ว่าหนูได้ไปหว่านข้าวค่ะ
ฝันว่าได้ไปหว่านข้าวอีกครับผม
ค่ะ แล้วพอตอนกลับหนูก็เห็นผู้เฒ่าขี่รถซ้อนท้ายมานำค่ะ
อืมซ้อนท้ายหยังครับนี่รถยนต์หรือรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
โอ้ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
อืมครับๆๆๆ
แล้วหนูก็ ขี่รถไปกับตาค่ะ จนถึงบ้าน แต่ผู้เฒ่าก็ตามมาถึงบ้านเลยค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ลงมาจากรถค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นนำมาให้เลขค่ะ
เพิ่นตามมาให้เลข
ค่ะ
โอ้คือคักแท้อาจสิเป็นเจ้าที่ทุ่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
ครับผมผู้เฒ่าหือ
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเลขมาให้ค่ะ
เพิ่นเอาเลขมาให้
ค่ะ
อืมเพิ่นซ้อนท้ายหม้องไหนล่ะครับรถมอเตอร์ไซค์มานี่ครับ
เพิ่นก็ซ้อนท้ายหลังสุดเลยค่ะ
ซ้อนท้ายหลังสุดอัดสามมาเลย
ค่ะ
โอ้โธ่คักๆๆแต่ตามองบ่เห็นแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง
แต่ตาหนูมองบ่เห็นค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับๆๆอ้าวจั่งใดอีกครับบัดนี้
แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
บอกเลขเลย
ค่ะ
เลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
เลขสามตัวค่ะ
เลขสามตัว
ค่ะ
อืมตัวใดครับ
แปดสี่สามค่ะ
แปดสี่สาม
ค่ะ
อืม แปดสี่สามแอดมินกำลังอั่นจดเนาะครับเนาะจั่งไหนอีกครับบาดนี้
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นให้เลขตัวเด็ดตัวดีให้แล้วนะค่ะ
อืมตัวเด็ดตัวดีให้เนาะ
ค่ะ
ทะเบียนรถตัวใดครับรู้ว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
ทะเบียนรถรู้อยู่ค่ะ
ตัวใดครับ
ทะเบียนรถสี่ห้าสองค่ะ
สี่ห้าสอง
ค่ะ
ครับผมทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์สี่ห้าสองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมจั่งใดอีกครับบาดนี้
แล้ว แล้วเพิ่นก็เดินออกไปจากบ้านหนูค่ะ
ครับ
เพิ่นน่าจะกลับเข้าไปในเถียงนาค่ะ
อืมครับ
หนูก็ฝันแค่นี้ล่ะค่ะ
เพิ่นออกมาจากเถียงนาบ่ครับ
ค่ะ
เถียงนาไผครับ
เถียงนาหนูค่ะ
โอ้เถียงนาน้องไม้แก้วเองเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นน่าจะเป็นเจ้าที่ที่ดูแลเถียงนาหนูค่ะ
โอ้อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
ครับผม
หนูก็ฝันแค่นี้ล่ะค่ะ
ฝันแค่นี้
ค่ะ
เลขสองตัวเพิ่นได้บอกบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกค่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นบอกเลขตัวใดก่อนนะครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นบอกเลขแปดสี่สามค่ะ
แปดสี่สาม
ค่ะ
ทะเบียนรถน้องไม้แก้วตัวใดครับ
สี่ห้าสองค่ะ
สี่ห้าสองอันนี้ทะเบียนรถเนาะครับผมอ้าว
ค่ะ
เอฟ ซี อาจจะมาทะเบียนรถหรือว่าเลขเพิ่นบอกเนาะครับเนาะก็ต้องเอาละเอียดแน่ครับเลขสองตัวเพิ่นบ่ได้บอกครับอันเป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของอันฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนบ่
ยังบ่ฝันเลยค่ะ
ยังบ่ฝันเนาะครับ
ค่ะ
อ้าวก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ยังบ่ทันได้ฝันก็เอาเลขตัวนี้ไปก่อนครับอ้าวครับนี่ตัวนี้ล่ะครับสี่แปดสามทะเบียนรถครับสี่ห้าสองครับเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งมีหยังอีกครับบัดนี้
ก็บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้ว
ค่ะ
อืมครับผมอ้าวทองมีสามดาวถามหยังอีกอยู่บ่ครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
ผู้เฒ่านี่เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ
อืมตัวใหญ่บ่ครับ
ตัวบ่ค่อยใหญ่ค่ะ
อืมครับผม
เป็นผู้เฒ่าออกแก่แก่แล้วค่ะ
โอ้แก่ๆแล้วผู้เฒ่าเนาะครับผมอ้าวก็จะประมาณนี้แหละครับตัวเลขก็อยู่นี่แล้วเดี๋ยวสิขึ้นไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้ว
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับผมเอฟ
ค่ะ
ค่ะ
ซี เดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลขเดี๋ยวมาทางพี่ก่อนครับเออๆนั่งกันนะครับน้องไม้แก้วครับผม เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกเด้อครับเนาะวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขสามตัวครับแปดสี่ แปดสี่สาม แปดสี่สามครับทะเบียนรถสี่ห้าสอง สี่ห้าสองครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวกับตัดเลนครับเนาะเลขสามตัวตัดเลนครับหรือว่าอาจจะมาทะเบียนรถก็ได้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงได้เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ